สวัสดีครับ อยู่ครับทับมาออนทัวร์ออนไลน์นะครับ วันนี้พามาแนะนำโรงแรมอีกสักโรงแรมนะครับ ที่อยู่ในเขตของ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โรงแรมนี้จะมีชื่อว่าโรงแรม พิจิตราเพลสนะครับ อยู่ในเขตของตัวอำเภอ เมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับตรงนี้ก็จะมีอยู่ สองสาม โรงแรมติดติดกันอยู่นะครับ อีกสองโรงแรมนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะอยู่ขวามือนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นซอยเล็กๆนะครับที่จะ ลัดไปออกสู่ถนนใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าวิ่งไปทางขวานะครับ ออกทางขวาแล้วก็วิ่งตรงไปนะก็จะไปออกที่บขสนะครับ เดี๋ยวเข้าไป ชม ห้องกันสักนิดนะครับ ผมเอากระเป๋าเอาสัมภาระมาไว้แล้วนะครับ ของนี้ก็จะเป็น เป็นทั้งทั้งแอร์ทั้งพัดลมนะครับ เอากระเป๋ามาไว้ด้านในแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ บรรยากาศของ ภายในห้องนอนของโรงแรม พิจิตราเพลสนะครับ ห้ามสูบบุหรี่นะครับตรงนี้นะครับ ตรงในตรงนี้ก็จะมีพวก ชุดเก้าอี้ไว้ให้นั่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่วาง วางเสื้อผ้านะครับ วางกระเป๋านะครับแล้วก็ ช่วงหลังๆนี่นะผมเห็นเยอะนะครับที่เป็น ห้องพักที่ทำ ตู้ สำหรับเก็บเสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้านะครับ ก็ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นแบบเปิดนะครับ เพื่อ นัก ท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาพักในโรงแรมนะฮะเวลาออกไปนะครับ จะได้ไม่ลืมของไม่ลืมเสื้อผ้านะครับ แบบนี้ก็ดีนะฮะ ก็ มาใน ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกทีวีจอแบนนะครับ แล้วก็มีโทรศัพท์ด้วยนะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นของผมนะครับ เขาก็จะมีพวกกฎระเบียบต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กระดาษเช็ดชู่นะ ก็มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี สบู่ มีสบู่ให้แล้วก็เป็นพวกยาสระผมนะครับ อันนี้ก็เป็นรีโมททีวีนะครับ มาดูตรงนี้นะก็จะมี ปลั๊กหัวเตียงให้ด้วยนะครับ นี่นะก็จะมีปลั๊กปลั๊กหัวเตียงนะครับ ปลั๊กสามตานะครับ ห้องนี้ถือว่าสะอาดทีเดียวนะครับ มาดูในตู้เย็นนะครับ อันนี้ก็จะมีแก้วก็จะมีแก้วให้ สองลูกนะสองใบนะครับ ไอ้ตู้เย็นนะครับไอ้ตู้เย็นนี่ก็จะมีน้ำนะครับ ดีอย่างนะที่เขาเสียบไว้ให้แล้วนะครับ ผมมาหลายๆที่หลายๆโรงแรมนะเขาไม่ได้เสียบไว้ให้นะครับ โรงแรมนี้ดีอย่างนะเขาเสียบไว้ให้นะครับ ราคาก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับในแถบนี้ ที่ราคาจะเท่ากันหมดเลยนะครับ สองสามโรงแรมที่ผมเดินผ่านมานะเท่ากันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ ทำน้ำอุ่นนะครับ ก็แอร์นะ ก็ มาในฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำนะครับ อ่างล้างมือนะครับแล้วก็พวก สุขภัณฑ์โถส้วมนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่นะบรรยากาศก็ภายในก็จะ ค่อนข้างจะสะอาดตานะครับ ก็จะมีรองเท้าให้ด้วยนะครับ แต่ที่นี่รองเท้าคนละสีกันนะครับ เนี่ยนะครับ คนละสีนะฮะ มาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมี เป็นระเบียงนะครับ เปิดออกไปได้นะครับ นี่นะ จะเป็นระเบียงนะครับ เป็นระเบียงแล้วก็เป็นอ่างล้างมือนะครับ ใครที่มาแล้วสูบบุหรี่นะครับก็ในบริเวณตรงนี้ก็สูบได้นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ ปิดปิดสักนิดนะครับ นี่นะเป็น เป็นระเบียงนะครับ อันนี้เราชมวิวด้านที่เป็นบริเวณด้านหน้าที่ที่เดินเข้ามานะครับ โรงรถในจุดตรงนี้ก็จอดได้หลายคันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ด้วยนะหลังโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาล โรงพยาบาลเพชรรัตน์นะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะตาไม่ค่อยดีนะครับ นั่นนะตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ เนี่ยนะครับ มีก็จะมีเก้าอี้ เก้าอี้ให้นั่งด้วยนะฮะตรงนี้นะครับ ห้องนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มาในช่วงที่เขาจะมีงาน งานมะขามหวานนะครับ ถ้าไม่มีที่พักนะครับ โรงแรมนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่นะครับ โดยรวมก็ถือว่าสะอาดนะครับ แต่ราคาก็ ราคาก็ไม่แพงนะฮะก็ถือว่าราคามาตรฐานของโรงแรมที่นี่นะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ ราคาก็จะเท่าๆกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของโรงแรมที่ ที่ไม่แพงจนเกินไปนะครับ ครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ